ผบ.เรือนจำยอมรับกระแสข่าวร้อนหยาดทิพย์เป็นจริง จากกรณีที่ปรากฏเพจเฟซบุ๊กชื่อดังเหยื่อมักรายงานข้อมูลความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์และยาเสพติด ล่าสุดได้มีการโพสต์ข้อความสรุปใจความว่าหยาดทิพย์ดาราสาวชื่อดัง ได้มีการเข้าเยี่ยมนายรามารัศมี รามาสามี เนื่องจากอยู่ในระหว่างการฝากขังพิจารณาคดีฐานความผิดร่วมกันจัดให้มีเล่นพนัน และร่วมกันฟอกเงิน โดยเป็นการเข้าเยี่ยมภายในห้องทนายไม่ใช่ห้องเยี่ยมญาติ โดยทางเพจเจ้าของโพสต์และประชาชนต่างตั้งคำถามว่าเป็นการใช้อภิสิทธิ์เหนือญาติผู้ต้องขังรายอื่นหรือไม่นั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมค่ะ ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ได้สอบถามข้อเท็จจริงกับนายทัศน์ศรี ทองปาด ผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โดยได้รับการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่หยาดทิพย์ได้เข้าเยี่ยมสามีในห้องพบทนาย แต่ปกติแล้วส่วนใหญ่เจ้าตัวจะมาเยี่ยมสามีบ่อยครั้ง โดยใช้ห้องญาติเยี่ยม แต่จะมีบางครั้งที่ทนายความของนายรามาประสงค์ให้หยาดทิพย์เข้าไปด้วยในฐานะผู้ได้รับความไว้วางใจของผู้ต้องขัง เพื่อให้ลูกความได้พูดคุยในส่วนเนื้อหาคดี ซึ่งทนายความจะมีการขออนุญาตมาที่เจ้าศาลราชทัณฑ์รับผิดชอบความดูแลควบคุมจากนั้น ทางเจ้าหน้าที่จะแจ้งไปยังผู้อำนวยการปฏิบัติการที่ 8 เพื่อพิจารณาถึงความจำเป็นในการอนุญาตหรือไม่อนุญาต ซึ่งจะมีการอนุญาตเป็นครั้งคราวไม่ทุกครั้งเสมอไป อย่างไรก็ตามในส่วนกรณีของนายทนายความหากจะเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังก็จะมีการยื่นคำร้องขอพบผู้ต้องขังตามแบบกรมราชทัณฑ์ และจะเป็นการใช้ห้องพบทนาย ซึ่งห้องพบทนายปกติจะมีทนายจำนวนมากที่รอใช้บริการทางราชทัณฑ์จึงขอความร่วมมือแต่ละคนใช้เวลาไม่เกิน 30 นาที นายณัฐธีระบุว่าการที่ญาติของผู้ต้องขังรายอื่นๆจะเข้าไปพบผู้ต้องขังในห้องทนายด้วยนั้น สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะที่ผ่านมาก็มีเกิดขึ้นจริงหลายกรณี โดยจะต้องเป็นการดำเนินจากทางทนายเท่านั้น ญาติจะไม่สามารถประสานโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ และปกติแล้วห้องพบทนายจะเป็นส่วนในการเข้าพบผู้ต้องขังของทนายความ และพนักงานสอบสวน และถ้าหากกรณีญาติจะเข้าไปด้วย เราก็อาจมีอนุโลมบ้างในบางกรณี หากพิจารณาแล้วว่าเห็นเป็นความจำเป็นในส่วนของคดี ทั้งนี้ขอยืนยันว่าจากกรณีของหยาดทิพย์ทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่มีการเรียกรับเงินเพื่อประโยชน์หรืออภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น และตนได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ทุกรายเสมอ ซึ่งหากมีการกระทำดังกล่าวจริง พร้อมสอบวินัยเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมเลยค่ะ